สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาไปเขาเรียกว่าอะไร ไปกินเลี้ยงบ้านเพื่อน ไปกินเลี้ยงบ้านเพื่อนก็เลย เห็นบ้านเพื่อนมีลำโพง ก็เลยอยากได้มั่งนะคะ ก็เลยซื้อ วันนี้ลุงก็เลยอนุมัติซื้อนะคะ วันวาเลนไทน์ดอกไม้ไม่ได้นะคะ ได้ลำโพงจ้า วันวาเลนไทน์ดอกไม้ไม่ได้ได้ลำโพงจ้า เอามาให้เมียตะโกนตะโกนตะโกนจ้า มาเรามาเช็คกันว่ามีอะไรบ้างลำโพงนี้จาก 2,499 นะคะ 2,499 เหลือ 1,499 ก็คือลด 1,000 โคนนะคะ ก็คูณ 5 ไปนะพี่น้องนะไอ้นี่ก่อนเลยนะคะ สภาพการห่อนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ สภาพการห่อเขาโอเคมากนะคะ ภาพการแพ็คการห่อของเขานะคะ อันนี้คือข้างในเนาะ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือสายสะพายนะคะ สายสะพายลำโพง คงทนแน่นหนา เดี๋ยวป้าโมนาอ่ะ อันนี้วางไว้ก่อนเนาะ อันนี้ออกไว้ก่อนนะคะ อันนี้ข้างในเขาก็จะห่อแพ็คมาอย่างดีเลย อันนี้ อ๋อ มีหูจับ หูจับทั้งสองข้างนี่นะคะ เนาะอ่ะให้ดูแค่นี้ เดี๋ยวป้าโมนาจะยกนะคะ มันยกไม่ได้มือเดียว ลุงเขาไปทำเค้กอยู่ในครัว ลุงไม่มาช่วยนะคะ ลุงไม่อยากเข้ากล้องตรงนี้ ในกล่องเขาเนี่ยก็มีที่จับตรงเนี้ย มีรูที่จับด้วยนะคะ รูจับตรงเนี้ย ยกง่ายค่ะ พอยกจากกล่องเสร็จปั๊บเราก็ยกออกมาเลยนี่ แค่นี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ในกล่องนี้มันก็มีแพ็คข้างล่างมาอีกอันนึงอันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะเก็บเลยนะคะ มันไม่มีอะไรแล้วเนาะ มีถุงกันชื้นนะคะ ป้าโมนาก็จะมาดูว่าอันนี้มีอะไรบ้างนะคะในกล่องนี้มีอะไร มีกล่องมาอีกกล่องนึงนะคะ เปิดจังใดล่ะพี่น้องแพ็คดีหลายอ๋อโง่ย่อมมาก่อนฉลาด มีไมโครโฟน วึบ พี่น้อง มีไมโครโฟน เอาออกเลย เดี๋ยวเราต้องให้ลุงมัน set up ให้นะคะ มีสายชาร์จ นะคะ มีคู่มือนะคะ คู่มือเนาะ มีถ่านมาให้เราสองก้อนนะคะ ถ่านน่าจะใส่กับไมโครโฟนนี้นะคะ ก็เป็นกล่องเปล่า ป้าโมนาก็โยนนะคะ อันนี้สายนะคะ สายที่เขาจะเอาไว้ คล้องกับตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เราจะมาแกะดูกันเลยเนาะว่าเป็นยังไง มาทรงนี้นะคะ ถ้าเป็นคุณฝรั่งเขาก็จะดึงปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วนะคะ แต่เราเนาะ สักนิดนึงเพื่อความสวยงามนะคะ เย้พี่น้อง นี่ เย่เย่เย่ แบบนี้เลย เอาซองใส่นี้ไว้ Vi skal charge batteri først eller hvad?
Nej.
เนาะ Vi bare tænde.
Hvor er det stikkontakt?
Hvad siger du?
Jeg tror, det er stikkontakt.
Ja, vi har stikkontakt. อันนี้ อ๋อ มันหมุนนะคะ หมุนใส่ถ่าน นี่ถ่านใส่ตรงนี้ เขามีถ่านมาให้ด้วย มูเลอร์ก็เสียงดังนะ มันไม่เห็นพ่อมันอยู่ตรงนี้ มันเสียงดัง เสียงดัง มูเลอร์อย่าเสียงดังได้ไหมอะ นี่ถ่าน แล้วก็เปิด เสียง เฮ้ย ฮัลโหลซ่า มันต้องบลูทูธอ่ะ ป้าโมนาเครื่องป้าโมนาทำคลิปอยู่อ่ะ อ๋อ เดี๋ยวป้าโมนาเอาอีกเครื่องมาบลูทูธมันนะคะ เครื่องอีกเครื่องหนึ่งป้าโมนา นี่เครื่องนี้ ไม่รู้มันจะบลูทูธกันได้ป่ะ เพราะว่าเราเอาไว้เครื่องนี้ไว้หาเนาะ เฮ้ยมีของเล่นใหม่แล้วพี่น้อง เปิดอันนี้ นี่ on อันนี้ก็เปิดแล้วนะ Hej skat. ว้าว เสียงลุงบอกว่าโอนได้อะไรนะ
Nu skal jeg. Har du fundet den?
Bluetooth first อะไรวะ
Ja, du skal få en Bluetooth.
Ja, Bluetooth.
Har du fundet den?
Det ved jeg ikke. Det, det er her.
Det der.
Ah.
YouTube.
Uh-huh. YouTube.
Halløj.
โอ้ Vi skal ned. Hvor er det ikke ned?
Halløj, halløj, halløj. Hej, skat.
ที่หัวเราะคือลุงไม่รู้นะคะ ว่าป้าโมนาตั้งกล้องอยู่หัวเราะใหญ่เลยค่ะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนป้าโมนาก็เต้นไปเถอะนะคะ ตอนแรกป้าโมนาทำคลิปป้าโมนาจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ ทดลองเครื่องใหม่เนาะเครื่องเสียงใหม่ ตอนนี้ป้าโมนาก็ร้องไปแล้ว แต่ป้าโมนาเอาเสียงเพลงลงไม่ได้นะคะ ติดแดงจ้าพี่น้อง ติดลิขสิทธิ์นะคะ ป้าโมนาก็เลยต้องลบเสียงออกนะคะ ก็เลยมาพากย์ให้ฟังนะคะ ว่าป้าโมนาลงคลิปไปแล้ว แต่ปล่อยไม่ได้ ป้าโมนาก็เสียดายนะคะ เสียดายในการทำคลิป ป้าโมนาก็เลยขออนุญาตมาใช้เสียงลงใหม่นะคะเนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงประมาณ ราคาเดิมก็ประมาณตัวเลขกลมๆนะคะ 2,499 ป้าโมนาซื้อของลดราคานะคะ ก็เป็นเหลือ 1,499 ลด 1,000 โครนนะคะ มีไมโครโฟนให้เราเนาะ เครื่องเสียงนี้ก็จะใช้กับบลูทูธโทรศัพท์นะคะ สามารถร้องเพลงคาราโอเกะได้นะคะ ก็เอาไว้เวลาเราสนุกสนานของเราเองที่บ้านนะคะ เวลามีแขกใครไปมาเนาะ ถามว่าที่บ้านเรามีลำโพงไหมไอ้ที่ตั้งยาวๆ ตรงมุมนู้นมองเห็นข้างในลึกๆนู่นน่ะ อันนั้นก็ลำโพงนะคะเนาะ แต่เราก็อยากแบบคือมันง่ายอะถ้าเราใช้อันนี้ถ้าของลุงก็คือกดหลายปุ่มหน่อยนะคะ แต่ของเราอันนี้เราก็แค่ ร้องเพลงคาราโอเกะจากมือถือของเราได้เลยนะคะ เนาะ ของลุงก็จะต้องไปต่อโทรทัศน์อีกนู่นนี่นั่นนะคะ หลายขั้นตอน พอได้เครื่องนี้มาก็ได้มาสนุกสนานนะคะ มีโปรแกรมว่าวันเสาร์นี้จะเอาเครื่องเสียงนี้ไปออกงานนะคะ น้องสาวน้องคนไทยเขาจัดเขาร่วมงานจัดงานปาร์ตี้กันนะคะ ป้าโมนาก็จะไปงานวันเสาร์นี้กะว่าจะเอาเครื่องเสียงนี้ไปด้วย เดี๋ยวคอยดูกันว่าเขาจะโทรมา cancel เครื่องเสียงเราหรือเปล่านะคะ เอาไปร่วมสนุกกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะถ้าเราไปงานแบบนี้เราก็ช่วยซองใส่ซองปกตินะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไปกินกับเขาเราก็ต้องใส่ซองนะคะเนาะจบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นพลังและกำลังใจป้าโมนาก็ร้องเงียบเงียบไปนะคะ ปากก็ร้องไปนะคะ เสียดายนะคะที่ลงไม่ได้ นี่ขนาดเสียงเพี้ยนๆนะคะ แต่มันเป็นดนตรีของลิขสิทธิ์ ขออภัยไว้ณที่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า